เคยหอมกะปิสองเลนะคะทุกคนนะจะบอกว่าเปี๊ยะที่นี่เนี่ยเขามีหลายไส้อาหารญี่ปุ่นเกาหลีกันเลยนะจ๊ะ
โอ้ยเนื้อปูสุกๆเลยค่ะเขา
อันนี้เป็นเนื้อกั้ง
เป็นลาอบกรอบนี่ช็อกโกแลตถั่ว
ไม่เหมือนที่อื่นนะ อันนี้จะเป็นม้วนกลมๆนะพี่นะ
ใช่ค่ะของนครศรีสูตรดั้งเดิมเลยค่ะ
จอยักษ์นะคะนี่ไซส์แบบจัมโบ้เลยนะสายแบบแซลมอนดองถูกใจแน่นอนมีกุ้งดองแซลมอนดองแล้วก็ปูนะจ๊ะทุกคนจ๋านี่คือเป็นเมนูอาหารแบบ ญี่ปุ่นเกาหลีกันเลยนะจ๊ะนี่เป็นแบบเบนโตะด้วย
นี้ ใส่มะม่วงใส่หอมแล้วก็ใส่
นี่ใครชอบแซลมอนถูกใจแน่นอน
แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มสองอย่างเป็นสูตรนะ ตัวนี้เป็นสูตรของทางร้านว่าจะอร่อยตรงนี้แหละ
นี่ค่ะป้ายร้านเป็นอย่างนี้นะตรงนี้ใครเคยทานบ้าง
ค่ะ
ถ้าเกิดอยากทานต้องมาที่นี่นะ งานเขามีตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่14นี่ค่ะ
54 ใช่ค่ะ
เจ้าของร้านแบบนี้นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะโอ้ยเนื้อปูสุกๆเลยค่ะเขาจะใส่ทั้งเนื้อปู
อันนี้เป็นเนื้อกั้งนะคะของตัวแกมด้วยกั้ง
อ๋อมีกั้งด้วย
โอ้ยนี่คือแบบสายแบบแซลมอนดองถูกใจแน่นอนมีกุ้งดองแซลมอนดองแล้วก็ปูนะจ๊ะทุกคนจ๋ามีแบบซาชิมิด้วยนะคะ นี่โอ้โหร้านนี้นะทุกคนเขาบอกว่าเคยหอมใช่ไหมก็เป็นกะปิสองเลนะคะ ทุกคนนะเป็นน้ำจิ้มผลไม้ homemade นะคะนี่เดี๋ยวเขาตักโชว์กันเลยจ้าโอ้โหยั่วๆแซ่บๆนะจ๊ะนี่โอ้โห ขายดีมากทุกคนลูกค้าเยอะมากนะคะ ทุกคนนะเขามีกะปิโบใช่ไหมน้ำปลาหวานนะคะทุกคนค่ะนี่ฉ่ำๆปั๊วๆกันเลยนี่แซ่บๆจ้าถูกใจจ้ะนี่นะจ๊ะนี่หั่นกันแบบไม่ได้พักเลยอันนี้นะคะ ทุกคนคือขนมเปี๊ยะปั้นสดนะคะร้านชื่ออะไรเหรอคะพี่คะ
ร้านขนมเปี๊ยะปั้นสด
สหรัฐใช่ไหมคะเปี๊ยะปั้นสดนะคะ ทุกคนปั้นสดจริงๆนะโชว์แบบนี้เลยค่ะสดๆใหม่ๆจากเตาทุกวันด้วยนะคะ เป็นของฝากจากสกลนครนะคะนี่แป้งเป็นแบบนี้เลยไส้ด้านในคืออะไรเหรอคะพี่คะ
อันนี้เป็นไส้ทุเรียนครับ
ไส้ทุเรียนนะคะ ทุกคนไส้เยอะมากเลยนะพี่นะโอ้โหแล้วเขาบอกด้วยนะคะ ไม่ใส่สารกันบูดนะเก็บนานได้3วันแช่ตู้เย็นก็7วันนะจ๊ะนี่อ๋อก็หนึ่งก็ต้องมาแบบนวดๆแป้งกันก่อนนะคะ แล้วใส่ไส้ด้านในนะทุกคนนะนี่ด้านหลังนี่เตาอบร้อนๆจริงๆนะคะทุกคนค่ะจะบอกว่าเปี๊ยะที่นี่เนี่ยเขามีหลายไส้หลายหน้าเลยนะทุกคนนะนี่เดี๋ยวพาไปดูกัน มีไก่มีถั่วแดงนะคะ มีถั่วเหลืองนะคะ มีมะพร้าวอ่อนนะแล้วก็มีถั่วไข่เค็ม น่ากินเยอะจริงเชียวมีแบบมีงาด้วยค่ะ ทุกคนทุเรียนนี่ขายดีนะแหว่งไปเยอะเลยนี่นะคะอบร้อนๆแบบนี้เลยค่ะหน้าร้านเป็นแบบนี้เลยนะ ทุกคนค่ะล็อกอยู่ K16 นะคะเพื่อนๆท่านใดอยากทานขนมเปี๊ยะมาได้ที่ K16 เลยจ้าทุกคนนะล็อก M01 นะคะ ทุกคนนะมาจากภูเก็ตเลยค่ะ ทุกคนนะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูขนมลากันนะคะ ทุกคนนะมีเป็น120นะคะ100นะคะ
ลองชิมได้จ้ะ 50 บาท
นี่ อันนี้50 บาท อันนี้ก็50 บาทเหมือนกันนะคะ
จ้า
ทุกคนนะโอ้เขาจัดใส่กล่องสวยมากมีหลายสีเลยนะ แล้วก็มีถั่วด้านบนด้วยนี่
จ้าเป็นลาอบกรอบนี่ช็อกโกแลตถั่ว
เป็นอบกรอบช็อกโกแลตถั่วนะคะร้านอยู่นี้เลยนะ M01 นะคะ
ใช่ ใช่นี่ก็เป็นฝอยทองเป็นฝอยทองเป็นงา
อันนี้ก็คือขนมลานะคะ เริ่มแรกก็ทาน้ำมันก่อนเลยนะจะบอกว่าขนมลานี่ไม่เหมือนที่อื่นนะ อันนี้จะเป็นม้วนกลมๆนะพี่นะ
ใช่ค่ะของนครศรีสูตรดั้งเดิมเลยค่ะ
อ๋อสูตรดั้งเดิมเลยนะคะ นี่ ร้านชื่ออะไรคะ
ร้านขนมลาพี่สาวค่ะจะเป็นขนม
ขออนุญาตนะคะ นี่นะร้านนี้เลยค่ะ ทุกคนขนมลาพี่สาวนะคะ เป็นจอยักษ์นะคะ นี่ไซส์แบบจัมโบ้เลยนะคะ ในราคา200 บาททอดแล้วนะทุกคนนะ ชิ้นใหญ่ๆเบ้อเริ่มเลย